เมื่อในตี้เหลือผมเพียงคนเดียว มาดูซิว่าผมจะสามารถชุบแก๊งผู้เฒ่าของเราขึ้นมาเล่นอีกได้หรือไม่ไปเบิ่งกับพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์ให้สู่ let's go กระสุน เอ็ม หกศูนย์ หกเหลือสองนัดแล้วเชื่อเอ้ย กระสุนเบิดแล้ว กระสุนเบิดแล้ว เขาจะตกสลิงตายวะเขาจะโหดสลิงไงนะกระสุนผมเบิดว่ะ ไปสลิงอย่างเดียวละ เปิดผลบางห้ามันยิงน้ำด่าข่อยพูดมันแรงน้ำด่าเอ้ยมันยิงหอดเด้อสัวเออสัวยิงหอด เออสุดยะมันน้ำแบบบอกปอบ
เบ็ดได้เบ็ดได้เบ็ดได้
โอ้มีตู้อีกอยู่ตู้ชุบ
โอ้มันยิงเจ้าแล้ว
ตอนหนาเลยเอ้ยตอนหนาเลยเดือ
แมน
ข้างหลัง
ตู่เลย
แมนแมน
ข้างหลังข้างหลัง
บ่รอดจะบ่รอด ยิงบ่ได้มันติดบ้านยิงบ่ได้ติดบ้านมันติดบ้าน
แมนแมนมันตีบ้าน อู้ขอไปก่อนเดี๋ยวไปอย่างนี้ก่อน
โอ้ฝนตกแห้งเลย
สัวอยู่ในบ้านนี่มีบ่ในบ้านหลังหนาวนี่ต้องมีเหรอเว้ยเนาะ ทำไมมันต่างไอ้ว่ากันอยู่แสดงว่ามันยังอยู่นี่อยู่
ข้างบนบ้าน
โอ้ยเครื่องบาทผมไม่ร้ายหนึ่งเครื่องบาท
ว้าย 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 ได้สองคนนะเมื่อกี้นะหลวงพี่ว่าได้เนาะหลวงพี่ว่าได้เกิด
บ่บ่ได้บ่ได้บ่ได้ไล่ไล่จะไปยังดุนก็บ่ได้เอาโลดเอาโลด
Killing spree.
มาแล้วลงมาแล้วมาแล้วลงมาแล้ว
ล้างก่อน
Killing spree.
อือหืออยู่ข้างบ้านผมยิงเต็มเลย อ้าว ต้องบ้านชุบมาเต็มเลย เออดีดอ่ะดีดเข้าไปละ
Killing spree.
ใครได้เรียนน้ำบักฮานี่ครับ โอ้มันเปิดโดนมาว่ะเฮ้ย มันหลายครับกันเนาะปอบเนี่ย
โอ้โดดชุบไปลงอีกแล้ว
โอ้โหซองน้ำแห้งแท้
เป็นลูกซองเลย
อ๋อระเบิดบ้านเกี่ยวกันเลย มันถอยมันถอยถอยกับวันถอยกับวัน ไปด่านกัน ได้โพด ตีมันบ่ได้
<coughs> ชุบพิเศษชุบพิเศษ <laughs>
กูจะเดือดขึ้นมารถ
สู้นะครับพี่เสร็จแล้วครับผมใจเย็นได้ระวังนะ อืมไม่ต้องขึ้นมาถู
Killing spree. Killing spree. Killing spree. Killing spree.
มันเบิดเหี้ย
ลุ่มเลยทีหนึ่งก่อน
มันหลายมันหลายระวังนะ นี่เนี่ยหลวงพี่เมื่อกี้เอาของมาหลาย เจ้าได้ของไป
อุ้ยงานหนึ่งก็
<laughs>
โอ้
อีเนี่ยลุ่มมา
Killing spree.
ธนาคารธนาคารบ้านธนาคารบ้านธนาคารบ้านสูงกัน
อ๋อหลังคาหลังคาหลังคาเห็นละเห็นละ
ธนาคารบ้านสูง เออธนาคารราคา
สู้
หามุมเลยไหมมุมอะไรมา
ๆเอาพญายักษ์ จวดนั่นไหม จวดซอยบ้าวไก่ไหม ยิงฟรีเลยเจ้า
บ่ตายเหี้ยโอ้
บังในบ้านบังในบ้าน
โห
บังในบ้านบังในบ้าน บอกว่านักหมดสวัสดีครับผู้บริหารมินได้สู อุ้ยก่อเขาแตกแล้ววะเดี๋ยว โอเคมันดันไปขวาหลาย เดี๋ยวเขาเล่นมุมระยะไกลเอา
Killing spree.
เขาได้บ้านเนาะเขาได้บ้านเนาะเฮีย
พญายิ่งซอยบนแม่พญา
<laughs> นางแข็มอยู่พญา
อยู่หันใจบ่หัน พญายิ่งแม่อยู่ได้ทำน้อยหลายหนึ่งอ่ะ
<laughs> เอาไหมอะ
เออนั่นแหละพญายิ่งแม่ อะไร
<laughs>
พญา
บ่บ่
ก็เลยบ่เป็น ก็เลยบ่ต้องเป็นเนาะ
Killing spree.
<laughs>
<laughs>
โอ้ขอคิดว่าพญาก็เลยเป็นเนาะบ่ต้องเป็น
โอ้แนวบ่เห็นครับ
นี่เรา
อยู่ในบ้านบ้านพญายักษ์นี่เต็มเลย
ไม่หลายหนึ่ง
มันอยู่ในบ้านนะ
สองตัวเลย
เออ
เออมันอยู่ในบ้านปะ
อยู่ในบ้านพญาเนี่ยเราอยู่ธนาคารเรายิงบ่เป็นไง
อ่า
มันมันอยู่ที่หลังคาปะ
ก็หาเดียวค่าไร
บ่มันอยู่ในบ้านนั่นแหละเทิงบ้าน
มันอยู่ตรงพญายักษ์อยู่ธนาคารพญายักษ์อ่ะ
อ่าเด้
อ๋อนี่มันดึกระเบิดมาใส่เขาอยู่นี่
อืม
เดี๋ยวมันอยู่ชั้นสองอ่ะพญาก็ไปเอาแมงเลยมันอยู่ชั้นสองอ่ะ
รอก่อนพญายักษ์รอเบ้าไก่ก่อนอย่าเข้าไป
จะจะติรับแนว
อืมมันตีเรื่องอยู่ข้างบนไปไหมไปซอยพญาเบ้าไก่อะ
เออ
ออกมานอกนี่พญายักษ์
เอามานี่ <laughs> อีห่าเนี่ยตอนนี้
พญาก็มาตั้งเตะ
เป็นโอ้ยอีนี่นะเนี่ย
อีนี่แหละ
เมียว่ามัน
อีนี่แหละดูฟังกันเดียวอ่ะ
อืม